เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้นเอ่ยองค์ท้าวทศพักตร์เอ่ยยังสิง สถิตเหนือ รัตนาเอ่ยรู้จี ในที่ทองทรง รจนา
รำลึก ถึงสุบินนิมิต ผิดประหลาด เอ่ยยังหวาดหวาดวันวัน เอ่ยพรันภวา เอ่ยเอ่ยจึงตรัสเล่า ความฝัน เอ่ยพันนา เอ่ยให้พิเภก อนุชา เอ่ ยพยากรณ์เอ่ย
พระน้องรักร่วมอุทรเจ้าผู้เป็นเอกโหราจารย์ เมื่อรัตติกาลที่สุบินนิมิตผิดประหลาด ที่ฝันว่ามีแรงขาวผ่องพิราชล้ำสำลี สำแดงฤทธิ์ดังราชสี โบยบินมาเบื้องบูรพาทิศ แล้วมีแรงดำมากระทำฤทธิ์ มาแต่ทิศประจิมสถาน ทั้งสองปักสินบินเข้ายุทธนาการกันกลางฟ้า แรงขาวนั้นกลั่นกล้า ฆ่า แรงดำตาย พอตกถึงดินร่างก็กลับกลายเป็นอสุรี อีกเรื่องหนึ่งพี่นี้ นิมิตว่า นั่งถือกะลา สีคลาคล่ำไต น้ำมันยาง ประกอบด้วยไส้ใส่วางไว้กลางหัตถ์ มีอีหญิงหนึ่งร่างสารพัดจักาลี ที่ในมือถืออัคคี วิ่งมาจี้จุด ไฟก็ไร่รุกรุดลามหือจนมือไหม้ ที่ประหลาดจิต คิดสงสัย นอนไม่หลับ เจ้าเป็นโหรชั้นครู รู้ตำรับตำราเลิศ จงช่วยทำนายทายทีเถิดพ่อน้องชาย ว่าฝันดีของพี่นั้นหมายว่าอย่างไร
เออ ก็พรันใจ ทอด ทอน เออ หาหรือไทยเออ คำหนึ่งผิด เสียดาย ที่พบ เอ่ย จะแหลกลานด้วยหมู่ เอ่ย ปัจจามิตร อัน มาเอ่ยแต่ทิศ เอ่ยบูรพา
เออว่าอะไรพระศรีอนุชา สุดสายใจ ตำราบ่งบอกอย่างไร ในเรื่องดี จงเร่งทำนายทายให้พี่ สิ้นกังขา
ขอพระบารมีคุ้มเกศาข้าพระบาท พระสุบินนิมิตของพระเชษฐาธิราชบอกรางร้ายไม่สถาวร อันตรา ในพระกรได้แก่กรุงลงกา อุปมา สายทนวนไส้ ได้แก่พระองค์ น้ำมันยางได้แก่ พระญาติวงศ์ทั้งน้อยใหญ่ ความร้อนเริงพิษเพลิงไหม้ ได้แก่นางสีตา หญิงที่วิ่งมาจุดไฟ ได้แก่สัมมนักขากาลีร้าย ส่วนแรงดำคำทำนายหมายเจาะจง
ใคร ฮะ ใคร สงกรานต์ ฮะ สงกรานต์ สงกรานต์ ไม่ใช่ แล้ววันนี้พี่ถึงไม่ไปให้ไม่เป็นงานกัน เขาจะเปิดประตูให้ไหม ไม่เขาอยู่ข้างล่างหมดเขาอยู่ข้างล่างหมดเลยแต่เขาจะยิงเข้าไป จะเปิดใช่ไหมครับ ใช่แต่อยู่ข้างล่างหมด ไม่ใช่ อ๋อเขาต้องเปิด
ถอยออกมาอีกได้ไหม
รู้อะ เดี๋ยวก่อน
ได้ทุกคน
เขาจะเขาจะเปิดประตู
น่าจะนะ เห็นว่างั้นแต่ไม่รู้ว่างั้น
เขาเรียกว่ากล่าวกล่าวคำอะไรนะ
อะไร
เขาจะเปิด อยู่หน้าผม หน้าผมจะต่ำหน่อยเพราะว่าเขาเปิดไป
ลง
เราต้องรอเขาเปิด เขาเปิดให้บาน
แล้วลง
เปิดมาบานนี้
ที่สูงหน่อย
ได้
ลงสูงลง
ตั้ง ไม่ได้แต่กล้อง
อยู่ข้างหน้าเปล่า
นี่เปิดมาบังกูบอกว่าเนี่ยเปิดมาเรียบปั๊บบังกูเลย
ตรงกลาง ใช่ใครก็ไม่รู้ ไม่น่าใช่นะ ตรงกลางเลยตรงกลาง
ไม่ใช่ทีมงาน
อืมไม่น่าใช่ทีมงาน